สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิมาลองทอดไข่ด้วยแสงอาทิตย์ครับ เห็นเขาเฮ็ดกันหลายว่าเฮาสิเป็นคือเขาบ่ มาลองเบิ่งครับผม มา อุณหภูมิมันฮ้อนแฮง มาลองเบิ่งกันครับ ว่ามันสิแฮงบ่ ว่ามันสิเป็นคือเขาบ่ มันสิสุกบ่ ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับผม เฮ้ย โอ้ เริ่มสุกอยู่ครับ เริ่มสุกนิดนึงนะครับ นี่ครับ เริ่มสุกนิดนึง แต่กะบ่แฮงคือเฮาใช้ไฟปกติครับ ถือว่าระดับหนึ่ง อู้ ฮ้อนแฮงครับ แดดฮ้อนสามารถทอดไข่ได้ มันต้องลองเองครับ เห็นเขาเฮ็ดหลายแล้ว ต้องมาลองเฮ็ดเบิ่ง อยากฮู้ครับผม อ่ะ ขอบคุณครับ กดเลยครับ ฟังเลย